สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักมาทักทายอีกแล้วนะคะนำงานสวยๆมาให้ชมนะคะ ใครอยากได้งานสี่เมตร ซึ่งเป็นงานที่แต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วก็จะสวยอลังการมากค่ะสำหรับจีบหน้านางนะคะ ออกมาก็จะสวยแน่นอนเพราะว่ามีความยาวถึงสี่เมตรนะคะ เป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรมีหน้านางสามชั้นงดงามมากๆ งานสามตะกอนะคะ ชิ้นนี้สวยมากค่ะ จีบหน้านางก็จะสวยเพราะว่าเป็นงานที่ยาวสี่เมตรนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาก็พูดคุยกันได้ เป็นงานที่มีความพิเศษนะคะ ยาวสี่เมตร หน้านางสามชั้นนะคะ สวยมากๆค่ะ